สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอัปสรศรี ไชยรักษ์ รหัสนิสิต หกสองหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งสองแปดหก คณะนิติศาสตร์ วันนี้นะคะจะมาให้ความรู้เรื่องสัญญาจ้างแรงงาน ดิฉันจะให้ความรู้มาพอสังเขปนะคะ เพื่อให้คนที่ไม่ทราบเกี่ยวกับกฎหมายหรือคนที่สนใจอยากจะทำธุรกิจได้ศึกษาเป็นวิทยาทานนะคะ ซึ่งเนื้อหาที่ดิฉันนำมาเนี่ยก็จะมีด้วยกัน สาม หัวข้อนะคะ หัวข้อที่หนึ่ง ความหมายและลักษณะสำคัญของสัญญาจ้างแรงงาน สอง สิทธิและหน้าที่ในสัญญาจ้างแรงงาน และ สาม การระงับลงของสัญญาจ้างแรงงานค่ะ มาดูหัวข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ ความหมายและลักษณะสำคัญของสัญญาจ้างแรงงาน สัญญาจ้างแรงงานคือสัญญาซึ่งบุคคลคนหนึ่งที่เรียกว่าลูกจ้าง ตกลงจะทำงานให้แก่บุคคลอีกคนหนึ่งที่เรียกว่านายจ้าง และนายจ้างตกลงจะให้สินจ้างแก่ลูกจ้างตลอดเวลาที่ทำงานให้ โดยมีลักษณะดังนี้ หนึ่ง งานที่ต้องใช้กำลังความคิดมากกว่ากำลังกาย ก็จัดอยู่ในสัญญาจ้างแรงงาน สอง สินจ้างในสัญญาจ้างแรงงานไม่จำเป็นต้องเป็นเงินเสมอไป สาม สัญญาจ้างแรงงานเป็นสัญญาที่ไม่มีแบบ ดังนั้นแม้ตกลงด้วยวาจาก็สมบูรณ์ สี่ สัญญาจ้างแรงงานเป็นสัญญาเฉพาะตัว ซึ่งเกิดจากการไว้เนื้อเชื่อใจในตัวบุคคลโดยเฉพาะ ดังนั้นถ้าไม่มีการตกลงกันในระหว่างคู่สัญญา จึงไม่สามารถโอนสิทธิ์ให้แก่บุคคลอื่นๆได้ ยกตัวอย่างเช่น หากลูกจ้างตาย ทายาทของลูกจ้างไม่สามารถเป็นลูกจ้างต่อจากเจ้ามรดกได้ หรือนายจ้างจะโอนสิทธิ์ของตนไปให้แก่คนอื่นโดยที่ลูกจ้างไม่ยินยอมไม่ได้ หัวข้อที่สองนะคะ สิทธิและหน้าที่ในสัญญาจ้างแรงงาน สัญญาจ้างแรงงานเป็นสัญญาต่างตอบแทน ดังนั้นคู่สัญญาคือทั้งนายจ้างและลูกจ้าง ต่างมีหน้าที่หรือหนี้ซึ่งกันและกัน กล่าวคือ นายจ้างมีหน้าที่ต้องจ่ายสินจ้างแก่ลูกจ้าง และลูกจ้างมีหน้าที่ทำงานให้แก่นายจ้าง ทั้งนี้ กฎหมายได้กำหนดรายละเอียดเกี่ยวกับสิทธิของนายจ้างและลูกจ้างไว้ดังนี้ค่ะ สิทธิของนายจ้าง นายจ้างมีสิทธิ์เรียกให้ลูกจ้างทำงานตามที่ตกลงกันไว้ และมีสิทธิ์ที่จะออกคำสั่งหรือ บังคับบัญชาโดยชอบด้วยกฎหมาย และมีสิทธิ์ไล่ลูกจ้างออกถ้าลูกจ้างจงใจขัดคำสั่ง ละเลยหรือการปฏิบัติหน้าที่ที่ไม่ถูกต้อง สอง นายจ้างมีสิทธิ์โอนสิทธิ์ของตนให้แก่บุคคลภายนอกเมื่อลูกจ้างยินยอม ยกตัวอย่างเช่น นายจ้างขายกิจการให้แก่นายขาว ก็ให้นายขาวมีสิทธิ์ในการเป็นนายจ้างมาบังคับบัญชายังลูกจ้างด้วย หากลูกจ้างยินยอมเข้าเป็นลูกจ้างของนายจ้างใหม่ สาม นายจ้างมีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาหากลูกจ้างให้บุคคลภายนอกมาทำงานแทน โดยที่นายจ้างไม่ยินยอม ทั้งนี้เพราะสัญญาจ้างแรงงานนายจ้างคำนึงถึงคุณลักษณะของลูกจ้างเป็นสำคัญ กฎหมายให้สิทธิแก่นายจ้างในการบอกเลิกสัญญาหากลูกจ้างให้บุคคลภายนอกมาทำแทน และนายจ้างไม่ยินยอม สี่ นายจ้างมีสิทธิบอกเลิกสัญญาได้หากลูกจ้างขาดงานโดยปราศจากเหตุผลอันสมควร ห้า นายจ้างมีสิทธิบอกเลิกสัญญาได้ถ้าลูกจ้างแสดงเจตนาไว้ว่าเป็นผู้มีฝีมือแต่ปรากฏว่าไร้ฝีมือ หน้าที่ของนายจ้าง นายจ้างมีหน้าที่จ่ายสินจ้างให้แก่ลูกจ้าง สอง นายจ้างมีหน้าที่ออกใบรับรองการทำงานให้ลูกจ้าง สาม นายจ้างมีหน้าที่ร่วมรับผิดในการทำละเมิดของลูกจ้างหากการกระทำของลูกจ้างนั้นเป็นไปในทางการที่จ้าง สี่ นายจ้างมีหน้าที่จ่ายค่าเดินทางกลับภูมิลำเนาแก่ลูกจ้างที่ได้มาจากต่างถิ่น เมื่อสิ้นสุดสัญญาจ้างและการสิ้นสุดนี้ไม่ใช่ความผิดของลูกจ้าง สิทธิของลูกจ้าง หนึ่ง ลูกจ้างมีสิทธิได้รับสินจ้าง สอง ลูกจ้างมีสิทธิให้บุคคลภายนอกทำงานแทนตนได้หากนายจ้างยินยอม สาม ลูกจ้างมีสิทธิได้รับใบรับรองการทำงานจากนายจ้าง สี่ ลูกจ้างมีสิทธิได้รับค่าเดินทางกลับภูมิลำเนาแก่ลูกจ้างที่ได้มาจากต่างถิ่นเมื่อสิ้นสุดสัญญาจ้าง และการสิ้นสุดนี้ไม่ใช่ความผิดของลูกจ้าง การระงับลงของสัญญาจ้างแรงงาน การระงับลงของสัญญาจ้างแรงงาน จะเห็นได้ในกรณีดังนี้ค่ะ หนึ่ง เมื่อครบเวลาที่กำหนดไว้ โดยจะกำหนดเป็นชั่วโมง วัน เดือน หรือปีก็ได้ สอง นายจ้างไล่ลูกจ้างออกจากงาน สาม เมื่อมีการโอนสิทธิ์ของตนแก่บุคคลภายนอกโดยอีกฝ่ายไม่ยินยอม สี่ เมื่อลูกจ้างตายสัญญาจ้างระงับ แต่ถ้านายจ้างตายสัญญาจะระงับหรือไม่ก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าเป็นนายจ้างมีความสำคัญต่อการจ้างงานหรือไม่ เช่น นายจ้างของบริษัทตายลง บริษัทก็มีหน้าที่จ่ายเงินเดือนให้แก่ลูกจ้างต่อไป เช่นนี้สัญญาจ้างก็ไม่ระงับ แต่ถ้าโดยสภาพของข้อเท็จจริงแล้วไม่สามารถจ้างงานต่อไปได้ ยกตัวอย่างเช่น นายจ้างจ้างลูกจ้างมาพยาบาลตน ถ้านายจ้างตาย สัญญาจ้างก็ระงับ เป็นต้น และห้าเมื่อคู่สัญญาใช้สิทธิบอกเลิกสัญญาค่ะ และนี่ก็เป็นหัวข้อที่ดิฉันนำให้นำมาให้ทุกคนได้ศึกษานะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่ได้รับฟังไม่มากก็น้อย หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ